ครับสวัสดีครับช่องโชว์วิถีครับผมวันนี้มาพบมาพ้อกันครับช่วง ตอนแลงๆนะครับอยู่แคมป์ หม่องพัก ที่ว่ามาหารับจ้างถอนมันเนาะครับผมมื้อนี้มาเบิ่ง รถเกี่ยวข้าวโพดเนาะครับผม นะครับข้าวโพดก็อยู่ ข้างแคมป์เนี่ยแหละเนาะครับผม แปลงนี้ก็เลาะแคมป์นี่ประมาณ2 ไร่กว่าๆนะครับ กำลังไต่ลงจาก ถนนอยู่เนาะครับ ตอนนี้ ราคาดีจังเลยครับผม ข้าวโพดปีนี้ครับผมข้าวโพดเพชร ไปแล้วครับ เอาไอ้ หัวจรวดลงก่อนเนาะครับผม ครับเริ่มเกี่ยวแล้วเนาะครับผม ตรงนี้ ลมเนี่ยจังหน่อยครับฝนตกเสมอเลยครับผมตั้งเนี่ย บรรยากาศยามแลงก็กำลังดีเนาะครับผม ทางนั้นก็เป็น มันสำปะหลังเขาเนาะครับ พุ่นละครับอุลูดอุลูดไป ข้างในพุ่นละเนาะครับผม เพราะว่า ข้าวโพดมันยังสดอยู่ครับแล่นไวก็บ่ได้เนาะครับค่อยๆคาดไปเนาะครับ ตะเวนก็เริ่มค่อยลง พื้นแล้วเนาะครับผม บางเทื่อก็สิ บ่ทันได้แล้วแปลงก็สิจบคลิปก่อนเนาะครับผม นี่เนาะครับกับฟักข้าวโพดกับงามเนาะครับข้างในครับข้างนอกบ่งามปานใดเนาะครับว่ามันสิบ่งามปานนี้เนาะครับ ข้างนอกก็สิเป็นลังๆน้อยๆเนาะครับแช่น้ำเนาะครับเหมือนกัน ข้างในนี่เสมอครับผม นี่ครับเม็ดแดงจึงๆเลยครับ ฝักเดียวเนาะครับผม ข้างในก็เป็นป่ามันอีกเนาะครับเพราะว่าล็อกนี่เขาแบบจัดสรรกันล็อกละ3 ไร่3 ไร่เนาะครับ ทางหมู่บ้านเพื่อนเนาะครับผม โอ้ครับกำลังมุ่งหน้าออกมาเนาะครับผม ครับไว้บ่ได้เนาะครับเพราะว่า ข้าวโพดมันยังเขียวอยู่เนาะครับใบ เพิ่นเอามาก็บ่เต็มหน้าเนาะครับเหลืออยู่ประมาณร่องหนึ่งเนาะครับบ่เต็ม ช่วงแขวไว้ร่องหนึ่งเนาะครับ ถ้าเอามาหลายก็ ฝืดเนาะครับ ตะเว็ดก็ค่อยแล้วเนาะครับผม นี่ ต้องหุบหน้ากล้องลงหน่อยนึงนะครับเพราะว่า ถ้าหงายไปก็ ย้อนแสงเนาะครับ ครับมาฮอดข้างหน้านี่ก็สิขอ พี่ขอน้องขอเพื่อนๆตัดจบเลยเนาะครับผมเพราะว่ามันมืด มืดแล้วแหนมบ่เห็นเนาะครับ หลุมก็หลายครับผม บรรยากาศชนบทเนาะครับผม เดี๋ยวนะครับผม ที่ว่า จงแขวไว้ ร่องหนึ่งเนาะครับ เพราะว่าเอาเต็มหนาบ่ได้ข้าวโพดมันสดอยู่เนาะครับ แต่ฟักนี่ก็แห้งพอประมาณแล้วเนาะครับ ขาวไอ้ เปลือกขาวไปแล้วแต่ใบยังเขียวอยู่เนาะครับ เจ้าช้างไวไฟนะครับผม เก็บบัง แตก หัวงานนะครับ มืดหลาย จนไม่เห็นโลโก้ข้างหลังนะครับ บอนเก็บเอาจนเบิดทุกต้นนะครับ ดูใกล้ๆก่อน ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมมันมืดแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันคือเก่าแล้วครับผมกับช่องโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ